ขอขอบคุณ หลวงพ่อขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้อยู่สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ลูกกับลูกกับหลานไปนานๆ ขอให้หลวงพ่อแข็งแรงอยู่ไปนานๆนะคะ
หลวงพ่อครับ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยดี ที่ได้มอบ ของให้ทุกวันนี้ ขอให้หลวงพ่อ อายุมั่นขวัญยืนด้วยเถิด ครับ ขอบคุณมากครับ
ในนามอุบาสกอุบาสิกาปากวัดคีรีวันปากช่อง วันนี้เป็นวันแสดงมุทิตา ของหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อมีอายุ วันอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรให้ ศิษย์ทุกๆลูกเลยนะเจ้าค่ะ สาธุจ้า
สวัสดีครับ <laughs> ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะฮะวันนี้เฮียเคงนะฮะกับเจติ๊กนะฮะก็วันนี้ได้มา ร่วมงานในพิธีนะฮะ มอบทานมอบธรรมนะฮะปันน้ำใจโดยคณะสงฆ์ของอำเภอปากช่องแล้วก็สาธุชนผู้ใจบุญนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานกันในวันนี้นะฮะวันนี้ก็คือดีใจอยู่เรื่องหนึ่งคือท่านเจ้าคุณน่ะ นะฮะท่านเจ้าคุณเหมือนนะฮะท่านเจ้าคณะอำเภอของอำเภอปากช่องเราเนี่ย ได้ทำโครงการนี้นะฮะมาสองเดือนแล้วนะฮะสองเดือนนี้คือท่านน่ะได้พา คณะสงฆ์ของวัดคีรีวันเนี่ย นะฮะไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านก็ได้นำของนะฮะของแห้งนะฮะ ข้าวปลาอาหารนะฮะมามาให้ทางวัดนะฮะทางวัดก็เลยได้จัดเตรียมนะฮะ เครื่องบริโภคทุกอย่างที่ทางชาวบ้านมอบให้นะฮะก็มาปันน้ำใจให้กับชาวบ้านโดยการไปแจกถุงยางชีพนะฮะแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะวันมงคลฤกษ์ที่ท่านเจ้าคุณเหมือนเจ้าคณะอำเภอของเราเนี่ยได้ครบรอบวันเกิดของท่าน ท่านก็เลยให้คุณป้าคุณตาคุณยายนะฮะชาวบ้านมารับมอบ สิ่งของปันน้ำใจหรือมอบทานนะฮะขอให้ท่านเจ้าคุณนะฮะเจ้าคุณเหมือนเจ้าคณะอำเภอของเรานะฮะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านนะฮะอายุยืนในวันครบรอบวันเกิดแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงขอให้ท่านอายุยืนเป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราลูกหลานแล้วก็ชาวปากช่องทุกคนนะฮะก็ขอขอบคุณท่านที่ได้นำสิ่งดีๆมาให้อำเภอชาวปากช่องของเรานะฮะต้องขอบพระคุณท่านเจ้าคุณเหมือนนะฮะเจ้าคณะอำเภออำเภอปากช่องขอบคุณมากครับ
ครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเมธีสุตาภรณ์นะครับผม สุภเลิกษ์บุญสูงนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปากช่องนะครับ ในนามของเทศบาลเมืองปากช่องโดยท่านนายกคมกิจลิ้มปัญญาเลิศ และพี่น้องในเขตเทศบาล เมืองปากช่องทุกคนนะครับขอน้อมคารวะ ถวายมุทิตาสักการะเนื่องใน โอกาส ครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระเมธีสุตาภรณ์เจ้าคณะอำเภอปากช่องนะครับก็ ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงช่วย ดลบันดาลคุ้มครองให้พระเดชพระคุณ มีสุขภาพแข็งแรงเพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แห่งศาสนาพุทธของอำเภอปากช่องและของ บรรดาญาติธรรมทั้งหลายนะครับก็ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ครับและเนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณ นะฮะพวกผมนายณัฐพัฒน์ อรุณชัยก็ขออวยพรขอให้เจ้าพระคุณนั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของชาวสงฆ์และชาวปากช่องนะฮะขอ อวยพรให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะฮะเพื่อจะ ดูแลอำเภอปากช่องให้เจริญรุ่งเรืองและมีจริยธรรมทั้งอำเภอครับขอบขอบพระคุณครับ
ในวัย หกสิบเอ็ด ปีที่ผู้คนส่วนใหญ่ต่างก็วางมือจากภารกิจการงานต่างๆและได้พักผ่อนกันแล้วหากแต่หลวงพ่อในวัย หกสิบเอ็ด ปีแตกต่างออกไป เพราะท่านยังคงมุ่งมั่นสร้างบารมีสร้างความดีอย่างไม่มีหยุดพัก ภาพที่เราได้เห็นจนคุ้นตาชินใจทุกเวลานาทีของหลวงพ่อเป็นไปเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่เพียงอย่างเดียว ด้านการบริการวิชาการสมัยที่หลวงพ่อยังไม่เกษียณจากหน้าที่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็เดินทางไปกลับหลายร้อยกิโลเป็นประจำทุกวัน เพื่อสอนหนังสือและในหน้าที่ผู้บริหารตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปี การปกครอง ในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอปากช่อง ก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจจัดการปกครองดูแลวัดและที่พักสงฆ์กว่า สองร้อย แห่งด้วยความเรียบร้อย ในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสวัดคีรีวัน หลวงพ่อไม่เคยที่จะเบื่อหน่ายในการอบรมพร่ำสอนลูกศิษย์เลยแม้แต่น้อยตรงข้ามท่านกลับมีความสุขทุกครั้งที่ได้แนะนำสิ่งดีๆแก่ทุกคน พระธรรมเทศนาที่หลวงพ่อได้แสดงในวาระต่างๆอีกทั้งโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และโครงการอบรมอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงงานเขียนธรรมะได้เปลี่ยนชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกหนทางแก่คนหลงทาง และตามประทีปในที่มืด ให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องร่องรอยอยู่ในศีลธรรมอันดีงามปิดหนทางอบายและเปิดหนทางสวรรค์ หลวงพ่อคือบุคคลตัวอย่างของสังคม คุณธรรมของท่านมีมากมายจนยากที่จะบรรยายได้หมด ใครก็ตามที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่าน ยิ่งจะรู้สึกซาบซึ้งในคุณธรรมของท่านเป็นอย่างดี ชีวิตของหลวงพ่อเป็นชีวิตเพื่อผู้อื่น เพื่อส่วนรวม เพื่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ท่านไม่เคยหวั่นต่อความเหนื่อยยากใดๆ เนื่องในวาระมหามงคลสมัยในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเจ้าคุณในปีนี้ ลูกศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกคนแสนปลาบปลื้มที่ได้ร่วมกันแสดงกตัญญูมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล หกสิบเอ็ด ปี ของหลวงพ่อและได้พร้อมใจกันจัดพิธีมุทิตาขึ้นณห้องประชุมสงฆ์วัดคีรีวันแห่งนี้ โดยพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ร่วมกันแสดงมุทิตาจิตในวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้มาร่วมกันแสดงมุทิตาจิต ด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค โคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อ จำนวน หกสิบเอ็ด ครอบครัว ตามมาตรการที่ทางบ้านเมืองกำหนด โดยได้เลื่อนการทอดผ้าป่า มอบทุนการศึกษาประจำปีอันเป็นธรรมเนียมเดิมออกไปก่อน ตามดำริของหลวงพ่อที่เล็งเห็นความยากลำบากของญาติโยมในสถานการณ์เช่นนี้ การมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านโครงการมอบธรรมมอบทาน โดยที่คณะสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตเพื่อนำไปมอบให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คณะเจ้าหน้าที่อสมต่างๆ ได้เป็นผู้บริหารจัดการส่งมอบต่อ รวมถึงได้มีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ตามครอบครัวของผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ ด้วยตัวของหลวงพ่อเองด้วย สุดท้ายในวาระอันเป็นมงคลนี้ คณะศิษยานุศิษย์ขอน้อมกราบอวยพรหลวงพ่อ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาวนานเป็นหลักชัย เป็นร่มโพใบใหญ่ เป็นร่มไทรใบหนา ให้ความอบอุ่นใจแก่ศิษยานุศิษย์ตลอดไปตราบนานเท่านาน และการนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อได้เป็นประธานในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในลำดับต่อไปค่ะ กราบนมัสการ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเมธีสุตาภรณ์กระผมสามเณรสถาพรฝากชัยภูมิ จะได้ขออนุญาตเป็นผู้แทนคณะสามเณร ได้กราบถวายคำอวยพรแก่หลวงพ่อ เนื่องในโอกาสที่หลวงพ่อมีอายุวัฒนมงคลครบ หกสิบเอ็ด ปี ลูกเณรขอร่วมมุทิตาสักการะ วันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อ อยู่เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับลูกๆตลอดไป ขอให้หลวงพ่อ มีสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ลูกๆนานๆนะครับ ลูกขอร่วมมุทิตาสักการะ วันคล้ายวันเกิดในวาระ หกสิบเอ็ด ปี ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาณที่นี้ด้วยครับ และลูกๆสามเณร จะน้อมนำธรรมโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปประพฤติให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สาธุ